เอาละก็ขอสวีดัสสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมคลิปกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไอแคปชแนลไว้นะครับเราอยู่กันในแมปแมปเชื่อแล้ววะ ซึ่งพี่ก้องไม่อยู่นะครับ มันไปไหนก็ไม่รู้ ใช่แล้วครับกำลังดำเนินการเชื่อไม่รู้นะเหมือนเรามือคอนนะครับ คอนหล่อเท่มากใช้ skill ไปถึงเชื่อไม่ได้ มี missile มีแอปเปิลทอง มือกับหัวด้วย ฮะ โอเคฮะเราเปิดคลิปอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาละครับตอนนี้นะครับกูก็
Let's
เฮ้ยตัวเชี่ย มันมียาย อู้ ไม่นะทุกคน
อ่าฮาฮาจะรอฮาจะรอฮาฮาจะรอให้มันครบให้มันครบสองนาทีก่อนแล้วแล้วหาค่อยแล้วหาค่อยกดแควสใหม่จะได้อยู่หน้าเกมพอดี
โอเคตอนนี้นะครับกูเจอสัตว์ประหลาดครับทุกคน สัตว์ กล้ายิงกูเหรอมึงอะ แกคิดว่าแกเป็นใคร
ฮุ
ตายไปซะ
โลโลอาโซโล
อ่ะฮะ
อาโคโลโลอาโซโล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาโคโลโลโลอาโซโล
แป๊บเดี๋ยวไม่ก่อนกูปรับกูผมปรับปุ่มก่อน ปุ่มสาม
ปิดเสียงเพลงได้นะ
เอ่อผมปิดเกมผมมันปิดตรงไหนเสียงเพลง
อ่าเห็นฟันเฟืองบนหัวหิงเหรอ
เออเห็นเห็นเห็น
แล้วก็มันจะมีเขามิว
อ่านี่ไง เพลงปิด ผมก็จะได้เปิด ไม่นะทุกคนไม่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 กูตั้งค่าเฮียเลยวะ ยิงไปนะฮะยิงไปหนึ่งนัด
Let's go
ไม่นะทุกคนเน็ตกูหลุด แชร์แน่เน็ตกูหลุดโอ้ ไม่นะ
มาแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรากดอัดเหมือนเดิมแล้วครับ
เราได้ เราได้เลย
มันมีไมค์ไมค์กูรู้สึกไม่ดีกูเปิดไปมันต้องมีเพลงแน่ๆ
เราเนี่ยนะ เราได้มีดงูๆอันหนึ่งนะดีดูเหมือนคมมากแต่ฟันคอใครไม่ตาย ดูแอ
มันต้องมีดยังไงวะอุ้ยเชี่ย
โอ้ โอ้อะไรมัน
แดกซะเอาไปแดก
หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัว ตายซะ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ลิขสิทธิ์ด้วย
เฮ้ยทุกคน
ตีแล้วไปเสียงอาบองอุสตัว
ผมขี่
มันเนี่ย
คุณทำด้วย
ขออาบองอุสตีหน่อย
คุณทำ คุณทำแบบผมไม่ได้ผมขี่ริโมรุได้ด้วย
อมองอุส อมองอุส
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อมองอุส
ทุกคนไอ้เมื่อกี้เพ
อมองอุสอมองอุสอมองอุส
ปกตาย
อมองอุสอมองอุส
พี่ก็ได้ยินเสียง
มันทุกคนมันขางผม
โอ้ทุกคน skill นี้โคตรเท่
แต่เอามองเอามองอุดติดเอามองอุดติดลิขสิทธิ์กัน
ตายซะมึงอะ เออน่าจะไม่ตายนะเพราะมันไม่ใช่เพลง ทุกคน
โอ้
มันปิดมันปิดเพลงแต่มันไม่ปิดอย่างอื่น ฮะทำไมปิดกล้ามเนื้อวะ
อืมกล้ามเนื้ออะไรแหละคือเพลงฟูเฮ้ยอมองอุส
ไม่นะทุกคน
เออ
โอ้ของแต่ละอย่าง
อมองอุส
กล้องของแต่ละอย่าง
อมองอุส
พี่กล้องของแต่ละอย่างไม่น่าใช้มากเลย
อมองอุสอมองอุส
พลังลิขสิทธิ์เอาไปแดก
เจออมองอุสเนี่ยอมองอุส
ผมแดกผมประตู
อมองอุสอมองอุสอมองอุส
กูไม่พอใจว่าของผมกากมากเลยนะทุกคน
เฮ้ย
โอเคครับต่อแป๊บหนึ่งกล้อง
โอ้หังแน่จริงเจ้าเข้ามา
ตอนนี้นะครับเราใช้แค่มีทาร่าสู้กันนะครับเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่านมากเลยนะครับตอน
อมองอุสเรา อมองอุส
แกคิดว่าแกเป็นใคร มียอดซับแค่สิบหกแล้วเท่หรอ
โอ้ เราค้างไงทุกคน
เจ
เฮ้อ
นี่โอ้แล้วพี่ก้องก็กลายเป็นอามองอุส
เราตายฮะท่านผู้ชม เราค้างเมื่อกี้เราตายเลยนะแล้วเราได้อะไรมัน
เฮ้ยเฮ้ยโนเกีย
ฮะโนเกีย เฮ้ย
โลโนเกีย
อมอง โนเกีย
อุ ป้ายถูกซ่อนอยู่ทั่วเกมคุณสามารถจับพวกเขาได้หรือ
What is the move?
ไม่
What is the move?
โอ้พี่ก้องคุณได้เดอะล็อกว่ะเดอะล็อก
มาเลย
เดอะล็อก ฮะ บัม
อมองอุส
นินจารัน
อมองอุส ได้อะไรมันเนี่ยเออ เราได้พริกหยวกด้วยนะ
อุ
กินแล้วแข็งแรง กินแล้วแข็งแรง
นินจากลายเป็นนินจา
โอ้
คุณรู้จักเดอะ
เราได้ของอะไร
คุณรู้จักเดอะล็อกน้อยเกินไปซะแล้ว
จากโอ้ เฮ้ยหอก
เอาไปแดก
หอกอันดรายทุกคนเราได้หอกอันดรายนะฮะหอกอันดรายอันดราย
อุอุอุ
อัน
อุอุ
วิ่งไวมาก
แน่จริงคุณวิ่งตามผมให้ทันสิ แน่จริงคุณวิ่งตามผมให้ทันสิคุณก้อง
ได้อะไรทุกคน โอ้เดี๋ยวก็ไปกู
อือ ป้ายถูกซ่อนทั่วแมป
ถึงมาก โอ้เราได้ปืนเลย
ไม้ครับ
มงอืม
ไม้ครับอะ
เออสวัสดีครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามองอูส อันดรายตีมาเลยอันดราย
เอาลิขสิทธิ์ไปแดก
คมคม ครับ
เล่โลกระสุนก่อนนะเล่โลกระสุน กูยิงแม่งไม่ได้ทุกคน
อ่าเอ้ย ตัดหัว
ไม้คราบ
ผมคิดอะไรออกละ เรา เราจะใช้อันนี้สู้กันนะฮะโอ้ สวัสดีครับพี่
ใช่ไหนพี่ก้อง ในมือกูนี่เหรอ
เราจะใช้อันนี้สู้กันเนาะ
เอาจ้องไหมผมซะ
เราจะเป่าให้ พวกเราต้องเลือดเต็มทั้งคู่เช่นอย่างนี้
ว้าว
แล้วเราก็ หาของครับหนึ่งนะ
กูเสี่ยงติดลิขสิทธิ์มากเลยทุกคนเมื่อกี้ พี่กอกฟังเสียงเพลง
อย่า
<laughs>
ข้าเกลียดเจ้า
เอออะไรวะ นี่นะครับคือหน้าโหลด
โยคะ
นี่นะครับคือหน้าโหลดโหลดเกมและนี่คือท่าโยคะของเรานะครับ อะไรไอวอนเหรอ ก็นี่นะครับนายหัวเฮาเกิดมานะครับมีนินจาวิ่งเว้ยนะครับมีข้ออะไรอย่างแปลกๆมีปืนอะไรไม่รู้ มีถุงซิปนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยฟู เฮ้ยได้อะไรไปไม่รู้
หาได้หนม ผมได้หนม
ขยับ เฮ้ย คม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  อ้าวเสียงเกมดังมาก อะไรนะ อยู่ข้างบน เออ
ทุกคนผมกลายเป็นตัวเล็กว่ะ
ไม่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะมันจะคุมมันบอกว่าอยู่ข้างบนรู้อะไร
อะไรอยู่ข้างบน
เฮ้ย โอ้โห อ๋อมันคือแต้ม
กูคิดจะสู้กับไอ้ปอกเหรอ
เชี่ยวออกไป ออก เตี้ย
ผมไม่แหละ ไม่แบ่ง
โอ้
ตายเอาตายมึงตาย
ทุกคนคุณ
โอ้กูชนะ เอาล่ะมึงคิดว่ามึงเป็นใครดูสิสก่อน โอ้โคตรเบา
ชีส ชีส
เฮ้ยพี่ก้องไม้คราบอะ ไม้คราบอะ
นี่ไงฟูหาเจอแล้ว หมัดนี่ไง
มันคืออะไร
จบแมตช์นะ
อ่าฮะ ไหนๆกูก็ดิ้นไม่ได้ละ เอาเสรีภาพแห่งหมัดไป เอาหมัดแห่งเสรีภาพไป
จะได้ไหม เก้าอี้เร็วมาก
เอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปหน้านะก็จบ
โอเคทุกคนเราตัดเข้าเกมกันเถอะ
โอเคฮะบ๊ายบายฮะ คอมกูกะ